สวัสดีครับทุกท่าน ผมสาธิตกรีกุลครับ และข้างๆผมคือคุณอดิศรพึ่งยานะครับ เราสองคนนำทุกท่านเข้าสู่สนามซานติอาโกเบอร์นาเบลครับตามอ่างยักษ์ของทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับ เดี๋ยวเราจะได้ลุ้นเกมพร้อมๆกัน นี่ครับคือเรอัลมาดริดครับ เกมเริ่มแล้วครับเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น ลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาตัวพุ่งไปเซฟได้สวยครับ ลูกเตะมุมของเรอัลมาดริดครับ
คาร์ลอส เตเวส
ลูกนี้เชื่อมเกมกันได้ดี และลูกนี้ยิงเลยครับ
คาร์ลอส เตเวส คริสเตียโน โรนัลโด
และตอนนี้เรอัลมาดริดครับเดินเกมบุกขึ้นมาอีกครั้งแล้วครับ มีเซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ขอตัวครับชกบอลไปได้ ทางฝั่งเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายฟาวล์ครับ มาเป็นโอกาสเลยครับโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ ลูกเปิดของโทมัสมุลเลอร์ครับโดนตัดออกไปได้ เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนครับจะเป็นโอกาสเลยครับ ตรงนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับ พวกเขายังได้ครองบอลต่อครับ
คริสเตียโน โรนัลโด
ได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไปได้ครับ เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
คาร์ลอส เตเวส
และเขาก็ยิงเลยครับ โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนทะลักออกไปครับ เข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ
ฮุมเมลส์ โทมัส มุลเลอร์
เรอัลมาดริดได้ฟรีคิก
คาร์ลอส เตเวส
โอ้โหเซฟลูกนี้สุดยอดนายทวารจริงๆครับ
โทมัส มุลเลอร์
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสูสีนะครับและยังดูลำบากว่าจะจบอย่างไรครับหลังจากหมดครึ่งแรกเสมอกันอยู่ 0-0 ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
โอกาซากิ
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดที่ได้ลุ้นอีกครั้งนะครับแต่ก็ยังไม่ดีพอครับ ดูแล้วในช่วงออกสตาร์ทเกมนี้เป็นงานที่ลำบากยากเย็นสำหรับเกมนี้ของเขาแล้วครับ
มุลเลอร์
แม่ประสานงานต่อบอล
คริสเตียโน โรนัลโด
เอาพาบอลขยับขึ้นมาแล้วและได้ลุ้นประตูครับลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ
นี่ถ้าเกมนี้จบลงด้วยชัยชนะนะครับก็ต้องเป็นชัยชนะของผู้รักษาประตูครับเขาเป็นฮีโร่อย่างแน่นอนนะครับป้องกันประตูได้หลายต่อหลายครั้งครับ
เกี่ยวบอลกลับเข้ามาเล่นในสนามไม่สำเร็จนะครับลูกออกไปก่อนแล้วครับก็จะเป็นลูกทุ่มครับ
โทมัส มุลเลอร์
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ แล้วก็ต้องให้คำชมเขาเลยนะครับว่าเข้าไปสกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ
คาร์ลอส เตเวส
และก็เป็นโอกาสลงซองของเขาเลยครับยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ ในที่สุดครับประตูที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้มีประตูเกิดขึ้นในเกมแล้วครับ 1-0
กาสตอน ซิลวา
ครับเล่นกันสั้นๆนะครับรองสองคนนี้ ดูนะครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ เอาละครับมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่แน่นะครับว่าเกมนี้จะจบอย่างไรครับ จังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดล้ำหน้าครับ เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับลูกนี้เขาพุ่งปัดบอลไปโดนเสาครับ90 นาทีของเกมนี้ใกล้จะครบแล้วครับเหลืออีก2 นาทีสุดท้ายเท่านั้น
มิเกล ริโก
ครับยังต้องลุ้นกันต่อในช่วงทดเวลานี่นะครับทดมา2 นาทีครับ ยังพาบอลผ่านไปได้ครับและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห เอาละครับเกมจบแล้วครับแล้วก็เป็นชัยชนะอีกหนึ่งนัดของเรอัลมาดริด
เชียร์ทีมชาติไทยลองชัยโย เตรียมลงสนามไปสันโวบินไปคว้าชัยบนสังเวียนระดับโลก สู้ตายไม่มียอมแพ้